สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ไรอ้อยครับแล้วก็ยืนอยู่กับเจ้าของไรอ้อยเรียบร้อยเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนเลยครับผมพ่อธนาครับอยู่เบอร์เขมราชจังหวัดอุบลราชธานีครับทาไร่อ้อยกี่ไร่60ไร่ครับพันอะไรครับพันขอนแก่นครับพันขอนแก่นพันยอดมิตพันยอดมิตครับอ่านะครับแล้วนี่ใกล้จะตัดยังใกล้แล้วครับก็อีกประมาณ15วันก็ตัดแล้วครับโอ้อีกประมาณ15วันก็ตัดแล้วนะอ่า้วครับ ว่าอายุหนึ่งขวบแล้วครับท่าวบครับตอนนี้ก็เปิดหีบแล้วเนาะครับเขาเปิดหีบแล้วครับไปนี้อ้อยของเราไล่อ้อยของเราลำต้นนะครับใบก็เป็นยังไงบ้างก็อุดมสมบูรณ์ดีครับตัวโตเร็วมากครับตัวโตเร็วอุดมสมบูรณ์ดีอุดมสมบูรณ์ดีครับโอ้ของพ่อเนี่ยเป็นอ้อยแหลงนะครับท่านผู้ชมไม่มีน้ําเลี้ยงเนาะครับเออนะครับ อาศัยน้ําธรรมชาติครับอาศัยน้ําธรรมชาติฝนตกทําอ้อยที่ผ่านผ่านมาเนี่ยตอ่ตอต่อไร่ได้กี่ตันก็ปกติก็แปดตันต่อไร่ครับแปดตันต่อไร่ครับปัจจุบันนี้ทําได้กี่ตันละสิบห้าตันต่อไร่ครับสองเท่าครับสิบห้าตันต่อไร่แล้วนะครับอ้อยแรงนี่นะครับอ้อยแรงครับจากเก็แปดตันครับท่านผู้ชมอ่ะแสดงว่าต้องมีตัวช่วยครับตัวช่วยครับใช้โพธีครับโอ้ยฉีดไปกี่ครั้งเออนี่ฉีดสามครั้งครับ ประมาณสามครั้งครับโอ้นะครับฉีดสามครั้งแล้วปุ๋ยเนี่ยเราใส่ไร่ละกี่กระสอบอ๋อปกติก็ไร่ละหนึ่งกระสอบครับแต่ตอนนี้สิบไล่ต่อสามกระสอบครับนะครับหกสิบไล่เนี่ยนะสิบไล่ใส่แค่สามกระสอบครับแต่ก่อนใส่ต้องไล่ละกระสอบหนึ่งกระสอบครับอสรุปง่ายๆเลยครับหกสิบไล่เคยใส่หกสิบลูกใช่ไหมอ่าแล้วเหลือสิบไล่ต่อสามกระสอบครับก็แสดงว่าใช้ปุ๋ยแค่ 20่สิบกระสอบโอ้โหลดต้นทุนได้เยอะสุดยอดครับนะครับแค่เอาโฟทีมาช่วยแค่นั้นเองนะครับครับนะครับแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มด้วยทําไมถึงรู้ว่าผลผลิตเพิ่มก็ยังไม่ได้ตัดเลยก็ตัดผ่านมาแล้ว40่สิไร่ครับอ๋ออันนี้อันนี้เหลือ20่สิบไร่เหลือยี่ไร่สุดท้ายครับหรือตัดไปแล้ว40ไร่ครับถึงรู้ว่าได้เท่าไหร่ครับอ่านี่ลำสวยมากครับเดี๋ยวเอากล้องมาดูครับนี่นี่เดี๋ยวพาไปดูลำกอนี้กอใหญ่ครับท่านผู้ชม น่ะแล้วที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมฮะนี่ครับพ่อคุณพ่อขอซองโพทีหน่อยนี่ครับซองโพทีมันยาวอยู่แล้วนะครับแต่ดูครับนี่ฮะเรียกว่าลำต้องอ้อยยาวกว่าซองโพทีครับนี่ครับเนาะเออยาวกว่านะนี่ฮะนยาวกว่านะครับเฉลี่ยได้ดีกว่าเลยครับยาวกว่านะครับแล้วก็ลำใหญ่ด้วยนะครับโอ้นี่นะครับ ใกล้เคียงแล้วก็ยาวกว่านะดูครับสุดยอดจริงๆเลยสุดยอดครับอ,อ่ะอ่ะปีนี้นะครับผลผลิตเราเพิ่มลดต้นทุนด้วยเนาะครับอยากจะฝากบอกพี่น้องที่ปลูกไร่อ้อยยังไงบ้างครับพ่อครับคือผมอยากแนะนำให้ใช้โพดีครับเพราะว่าประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตอืมครับอ่าก็อ่ซองหนึ่งก็หกร้อยบาทอ่ามีครับซองหกร้อยบาทสามซองก็ พันร้อยบาทนะครับแพงไหมแพงไหมไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงครับโอเคคือเราลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับสุดยอดครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่ครับว่าจะมีไล่อะไรอีกที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ